โคกกะออมนะคะ ลักษณะผล ผลจะเป็นป่องๆแบบนี้นะคะ ข้างในเหมือนเก็บลมเอาไว้อ้วนๆนะคะ ตอนนี้มันแห้งเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันแตก เราจะบีบมัน มันก็จะฟีบลงไปนะคะ ทีนี้ เราลองแกะดู เมล็ดภายในนะคะ เมล็ดภายในอันนี้มันฟีบนะคะ อันนี้ฟีบ อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวเราลองดูอันนี้ อ่า อันนี้ก็ฟีบเหมือนกัน ลองดูอันนี้สิ อ๋อ โอเค จะพบว่ามันก็จะมี สามเมล็ดนะคะ อ่า นี้มัน เหี่ยวนานแล้วมันอาจจะนะคะ และในแต่ละเมล็ดนะคะ ตรงขั้วของเมล็ดเนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะคะ เราจะเห็นว่า มันจะเป็น สีขาวเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็ ตัวนี้ก็มีชื่อตัวสกุลมันก็คือ Cardiospermum นะคะ Cardio ก็คือหัวใจนะคะ ตรงนี้เราเก็บมา มีหลายเมล็ดเลยนะคะ